Doxzilla ดูสารคดีไม่จำกัดขนาดแมวยังชอบ สตรีมมิ่งสารคดี Doxzilla ก่อนใคร ลงทะเบียนที่ doxzilla.com
ที่เยลโลว์สโตน เสียงกู่ร้องที่ถูกลืมเลือนไปนานแสนนานกลับก้องกังวานขึ้นอีกครั้ง สุนัขป่าที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องในฐานะพี่น้อง ครูและศัตรูคู่แข่งที่มีฝีมือทัดเทียมกันบนดินแดนแห่งการล่าแห่งนี้ กลับถูกขับออกไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่ไว้วางใจอีกต่อไป บัดนี้หลังจาก 60 ปีผ่านไป การทดลองที่เป็นประเด็นของการโต้แย้งอย่างกว้างขวางได้นำนักล่าชนิดนี้กลับคืนสู่ใจกลางของดินแดนทางตะวันตกอีกครั้งหนึ่ง มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสุนัขป่าที่เป็นดังความหมายของคำว่าป่า มันเป็นสัตว์ป่าที่มีความล้ำเลิศอยู่ในตัว สำหรับนักชีววิทยาที่ชื่อดักสมิธ ไม่มีอะไรที่มากไปกว่าจิตวิญญาณแห่งป่าของอุทยานที่เป็นสิ่งเดิมพัน ดักบอกว่าพวกเขาได้ทำร้ายพวกมันมานานแสนนานแล้ว พวกมันกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการกระทำที่ผิดพลาดของมนุษย์ และบัดนี้ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความผิดพลาดที่สามารถแก้ไขได้ ความหลงใหลอันเนิ่นนานในตัวสุนัขป่าได้นำดักมาที่นี่ เขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ว่าสถานที่ที่เก่าแก่แห่งนี้จะตอบสนองต่อการหวนกลับคืนมาของสุนัขอันดับหนึ่งได้อย่างไร เขาจะทำการติดตามชีวิตของสุนัขป่าครอบครัวหนึ่งผ่านความยากลำบากและความสมัครสมานสามัคคี ความสูญเสียและชัยชนะ ดักบอกว่า ฝูงที่ยอดเขาดรูอิดนั้นเป็นเพียงฝูงเดียวในอุทยานที่พวกเขารู้จักทุกๆตัวเป็นอย่างดี ทุกเรื่องราวและทุกช่วงจังหวะชีวิตเป็นสิ่งที่พวกเขาสามารถบันทึกได้ ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อตามรอยโชคชะตาของดรูอิด ฝูงสุนัขป่าที่กลับคืนมาเติมแต่งชีวิตให้กับเยลโลว์สโตนอีกครั้งหนึ่ง สูงขึ้นไปบนที่ราบบนเทือกเขาร็อกกี้ ความผันแปรของโลก สายลม เปลวไฟและน้ำแข็ง ได้ก่อให้เกิดมายามหัศจรรย์ น้ำพุร้อนของโลกส่วนใหญ่นั้นถือกำเนิดขึ้นที่นี่ และได้กลายมาเป็นความงดงามที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับความคิดที่ล้ำเลิศอย่างหนึ่งในปี 1872 นั่นก็คือการสรรสร้างอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของโลกขึ้น ที่นี่สิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ที่ผู้ตั้งรกรากชาวยุโรปเกือบจะผลาญชีวิตของพวกมันไปจนหมดในการมุ่งหน้าไปทางตะวันตก กลับยืนหยัดอยู่เป็นสิ่งสุดท้าย และกำลังจะเริ่มบทบาทการหวนคืน บัดนี้การหวนกลับมาของพวกมันได้ทำให้โลกต้องเฝ้ารอคอยแทบจะลืมหายใจ แคนนิสลูปัส สุนัขป่าสีเทากำลังเปิดตัวขึ้นสู่สายตาของชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง บนเวทีธรรมชาติที่กว้างใหญ่ไพศาล ดักบอกว่าสุนัขป่านั้นเป็นสัตว์ที่เฝ้าสังเกตได้ยากที่สุดชนิดหนึ่ง พวกมันขี้อายและเก็บตัวมักจะอาศัยอยู่บริเวณที่ห่างไกล การได้เห็นสุนัขป่าสำหรับบางคนนั้นเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น แต่ที่นี่ในเยลโลว์สโตนเรากำลังจะได้เห็นกระบวนการทางธรรมชาติที่พบได้ยากอย่างใกล้ชิด นักชีววิทยาดักสมิธเป็นหัวหน้าโครงการคืนสู่เหย้าของสุนัขป่า ขณะนี้เขากำลังทำการสำรวจทางอากาศและกำลังจะได้รับผลตอบแทนจากความอุตสาหะเป็นภาพที่แสนพิเศษ ที่เบื้องล่างฉากชีวิตและความตายที่เก่าแก่ได้ปรากฏต่อสายตา สุนัขป่าซึ่งเป็นนักล่าชั้นยอดของอเมริกาเหนือได้ล่าเหยื่อที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งของมันนั่นคือควายไบซัน มันเป็นภาพที่ไม่เคยมีใครได้เห็นในสถานที่แห่งนี้อีกเลยนับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 1900 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สุนัขป่าไม่เป็นที่ต้องการ ราว100 ปีก่อนหลายคนคิดว่าสุนัขป่าที่ดีก็มีเพียงสุนัขป่าที่ตายแล้วเท่านั้น พวกมันถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อการปศุสัตว์และถูกล่าจากทั่วประเทศ หน่วยบริการของอุทยานเองก็ร่วมในการล่าครั้งนั้น และในทศวรรษที่ 1930 เยลโลว์สโตนก็ได้กลายมาเป็นอุทยานที่ปราศจากสุนัขป่า และก็เป็นเช่นนั้นไปอีกกว่า 60 ปี ในทศวรรษที่ 1970 การเคลื่อนไหวเพื่อการอนุรักษ์ครั้งใหม่ได้จุดประกายให้กับแผนการที่จะนำสุนัขป่าคืนสู่เยลโลว์สโตน แผนการที่ถูกขัดขวางครั้งแล้วครั้งเล่าโดยชาวไร่ที่อยู่ข้างเคียงซึ่งกลัวว่าสัตว์เลี้ยงของพวกตนนั้นจะเป็นภัย ทว่าในปี 1995 การตัดสินใจได้เกิดขึ้นและสุนัขป่าก็ได้โอกาสได้กลับบ้าน สุนัขป่าที่ได้รับการคัดเลือก 14 ตัวจากประเทศแคนาดาได้เดินทางเข้ามาในอุทยานท่ามกลางความสนใจใคร่รู้ความขัดแย้งและความยินดี สำหรับผู้ที่ได้ทำการต่อสู้เพื่อการหวนกลับมาของสุนัขป่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งชัยชนะ และความหวาดหวั่นไปพร้อมๆกัน
The feeling of participating in something historic
ดักบอกว่าความรู้สึกที่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง
20 years of
ทำให้เกิดความรู้สึกที่เต็มตื้น
effort and work
เพราะต้องใช้เวลาและความพยายามนานกว่า
back,
20 ปี
arguably the most controversial predator in all of North America.
ในการนำ สัตว์ชนิดนี้กลับมา ทั้งที่พวกมันเป็นสัตว์นักล่าที่ก่อให้เกิดประเด็นของความขัดแย้งมากที่สุดในอเมริกาเหนือ
Bigger than
แต่เขาก็ตระหนักได้ว่า
it's a tremendous.
ตัวเองได้ทำในสิ่งที่คุ้มค่าและก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แผนการนั้นก็คือการนำฝูงสุนัขป่าจำนวนมากเข้ามาตลอดระยะเวลา 3 ปี ในช่วง 10 สัปดาห์แรก พวกมันจะถูกเก็บไว้ในกรงเพื่อให้เกิดความคุ้นเคย และปลดเปลื้องความรู้สึกอาลัยอาวรณ์บ้านเก่าให้หมดไป หน้าที่ของมนุษย์ก็คือพยายามเปลี่ยนใจให้สุนัขป่าเหล่านี้เชื่อว่าเยลโลว์สโตนนั้นเต็มไปด้วยอาหารการกินเพียบพร้อม โดยไม่ปล่อยให้เกิดความเคยชินกับการให้อาหาร
The biggest challenge is
ดักบอกว่าความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ
maintaining all these wolves
การดูแลสุนัขป่าทั้งหมดในกรง
well fed,
ทำให้พวกมันได้รับอาหารเต็มที่และไม่ถูกมนุษย์รบกวน สุนัขป่าเหล่านี้จะไม่คุ้นเคยกับมนุษย์ยามอยู่ในกรง
inside
พวกมันไม่เคยข้องแวะกับมนุษย์เลยสักครั้งหนึ่ง
no habituation to us.
ด้วยความกลัวว่าสุนัขป่าอาจจะต่อต้านซึ่งกันและกันในพื้นที่ที่คับแคบเช่นนี้ นักชีววิทยาจึงรู้สึกโล่งใจเมื่อพบว่าพวกมันกลับคบกันในวิถีทางแบบดั้งเดิม ดูราวกับว่าสุนัขป่าเริ่มจะเกิดความคุ้นเคยกับเยลโลว์สโตนขึ้นมาบ้างแล้ว แต่เยลโลว์สโตนจะคุ้นเคยกับพวกมันบ้างหรือไม่นั้นยังไม่ทราบได้ ที่นี่คือหุบเขาลามาบริเวณที่ตั้งใจจะให้เป็นบ้านของสุนัขป่าหลายฝูง หุบเขาลามานั้นเป็นบริเวณที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างมากมาย จนกระทั่งถูกขนานนามว่าเป็นเซเรนเกติน้อยแห่งอเมริกาเหนือ แต่กว่า 60 ปีที่ผ่านมามันเปรียบได้กับเซเรนเกติที่ปราศจากสิงโต ในโลกที่ไร้ซึ่งสุนัขป่า ตำแหน่งสุนัขอันดับหนึ่งได้ตกเป็นของญาติขนาดเล็กของสุนัขป่า ซึ่งหมายถึงสุนัขป่าไคโยตี้นั่นเอง พวกมันเป็นสัตว์ที่เฉลียวฉลาดและหิวโหยอยู่ตลอดเวลา แต่ไคโยตี้ก็กลับเทียบไม่ได้กับสุนัขป่ายามเมื่อเจอกับเหยื่อที่มีขนาดเท่ากับกวางเอลค์ แม้กระทั่งลูกกวางที่อ่อนต่อโลกที่พบว่าตัวเองตกอยู่ในสายตาของไคโยตี้ที่หิวโหย ก็ยังมีโอกาสในการต่อสู้กับเจ้านักล่าที่มีขนาดเล็กเช่นนี้ ไคโยตี้อาจจะล่าลูกกวางเกิดใหม่ได้อย่างง่ายดาย หากแต่ว่ากวางน้อยวัย 5 เดือนตัวนี้กลับโตเกินกว่าที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของมัน หมีกริซลี่ที่น่ากลัวอาจจะดูเหมือนจะเป็นผู้สืบทอดที่ทัดเทียมกับสุนัขป่า ทว่ากวางเอลค์ก็มีวิวัฒนาการขึ้นมาด้วยกีบเท้าที่แหลมคม เมื่อลูกกวางมีอายุได้2 เดือน มันก็แทบจะไม่ต้องกลัวเจ้าหมีใหญ่เลยแม้แต่น้อย เมื่อปราศจากสุนัขป่า อุทยานแห่งนี้ก็ขาดสัตว์นักล่าอันดับหนึ่งไป และนักวิทยาศาสตร์บางคนก็เป็นกังวลต่อผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
Not having the wolf here
ดักกล่าวว่าการไม่มีสุนัขป่าอยู่ที่
created imbalance, and we want to restore that balance.
นี่ ก่อให้เกิดความ ไม่สมดุล และพวก เขาก็ต้องการ
There are very few wild places left in
ฟื้นฟูสมดุลนั้น มีป่าอีกเพียงไม่กี่แห่งที่เหลืออยู่
We're trying to say,
และพวกเขาก็กำลังพยายามจะบอกว่ามาช่วยกันอนุรักษ์ป่า
stop and restore wildness.
พวกเขาต้องการ ให้ธรรมชาติทำหน้าที่ไปตามที่เคยเป็น
We want nature to function the way it was, not how humans demand.
ไม่ใช่ตามที่ มนุษย์ต้องการให้เป็น และช่วงเวลาแห่งความเป็นจริงก็ได้มาถึงแล้ว หลังจากที่ต้องใช้เวลาในกรงถึง 10 สัปดาห์ สุนัขป่าก็เฝ้ามองอย่างใจจดใจจ่อ ขณะที่นักชีววิทยาตัดลวดที่กรงออก พวกเขาเปิดประตูหน้าไว้กว้าง โดยไม่มีมนุษย์ไปยืนอยู่ที่นั่น แม้กระทั่งทางออกแห่งใหม่ก็ยังดูไม่น่าไว้วางใจ จนกระทั่งสุนัขจ่าฝูงเพศผู้ได้ทำการตัดสินใจที่สำคัญ เมื่อสุนัขป่าทยอยกันออกไปทีละตัว กำลังใจของมนุษย์ก็เริ่มลุกโชนขึ้นอีกครั้ง
Many people
ดักบอกว่าหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาเลยทีเดียว
lifted off
ภาวะทางอารมณ์ที่แสนหนักหน่วงได้รับการปลดปล่อย
Now, what was
อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป
Would this take?
สุนัขป่าเหล่านี้จะต้องกลับไปสู่
Would the wolves go back to Canada?
แคนาดาหรือไม่ พวกมันจะทำอย่างไรต่อไป เหล่านี้ล้วนแต่ยังเป็นคำถาม ฤดูใบไม้ผลิปี 1999 ฝูงสุนัขป่าจากแคนาดาฝูงหนึ่งได้เปิดตัวขึ้นในอเมริกาเป็นครั้งแรก จ่าฝูงเพศเมียนำพวกมันลึกเข้าไปในป่าใต้ร่มเงาของภูเขาที่จะกลายมาเป็นชื่อเรียกขานของพวกมันต่อมา ด้วยยอดเขาดรูอิดเป็นฉากหลัง สุนัขป่าในฝูงต่างก็แบ่งฐานะของตัวเองตามกฎของลำดับชั้นที่เคร่งครัดในสังคมของสุนัขป่า เจ้าตัวใหญ่หมายเลข 38 นั้นรับบทเป็นสุนัขจ่าฝูง
Number 38
ดักบอกว่าหมายเลข 38 นั้นเป็นสุนัขขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าสุนัขป่าส่วนมาก มันเป็นสุนัขเพียงตัวเดียวที่หนีออกจากกรงบนเส้นทางสู่เยลโลสโตน
the way to Yellowstone.
มันและหมายเลข 40 จะกลายเป็นคู่ครองที่เหมาะสม จ่าฝูงเพศเมียนั้นหยอกล้อและแสดงความรักต่อคู่ของมัน แต่ไม่นานนักมันก็จะเปลี่ยนสถานะมาเป็นสุนัขป่าที่ดุร้ายที่สุดในฝูง
Number 40, the alpha female, is all
ดักบอกว่าหมายเลข 40 นั้นเป็นจ่า ฝูงเพศเมีย
she runs
มันทำหน้าที่ทุกอย่างในการดูแลฝูง
She's going to look
เขาคิดว่าเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวัน
on my sister,
มันคงจะนั่งคิดว่าวันนี้จะต้องข่มขู่พวกเดียวกัน
coyote,
จะต้องฆ่าโคโยตี้ตัวหนึ่งหรือว่ากวางเอล หรือว่าอาจจะฆ่าสุนัขป่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นได้ และมันก็ไม่เคยแสดงความปราณีแต่อย่างใด มีเพียงคำว่าอดทนหรือไปให้พ้นเท่านั้น
Her mother out of the pack.
จ่าฝูงเพศเมียตัวนี้
She's kicked one of her sisters out of the pack, and she's in the process of kicking the second sister of hers out of the pack.
ไล่แม่ของมันออกจาก ฝูง รวมทั้งพี่น้องเพศเมียด้วยกัน ตอนนี้มันกำลังดำเนินการไล่น้องสาวอันดับที่2ออกจากฝูงเช่นกัน น้องสาวลำดับที่2ตัวนั้นก็คือหมายเลข 42 มันเป็นซินเดอเรลล่าของฝูง มันทำงานหนักแล้วก็ใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการประจบประแจงคู่จ่าฝูง
Doxzilla ดูได้ทุกที่ทุกเวลา สตรีมมิ่งสารคดี Doxzilla ก่อนใคร ลงทะเบียนที่ doxzilla.com
หมายเลข 42 เหลือเวลาอยู่ในฝูงอีกเพียงไม่กี่วัน ไม่ช้าไม่นานมันก็จะต้องถูกขับไล่ออกไปอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ยังยึดติดกับ ครอบครัว
The Druids are a well-oiled machine.
เพราะเป็นเพียงครอบครัวเดียวที่รู้จัก
It's kind of
ดักบอกว่าฝูงดรูอิดนั้นเป็นเสมือนเครื่องจักรกล
certain swagger
ที่ได้รับน้ำมัน
that says, watch out, elk,
หล่อลื่นเพียงพอ พวกมันเคลื่อนที่ไป อย่างองอาจโดยมีนัยยะว่า
watch out, We own this
คอยระวังกวางเอลฟ์และสุนัขป่าตัวอื่น พวกมันเท่านั้นที่มีกรรมสิทธิ์ในส่วนนี้ของเยลโลสโตน แต่การวางท่านั้นไม่เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในป่า เส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฝูงก็คือการล่า และอาจจะต้องล่าเหยื่อดีๆให้ได้หลายตัวต่อหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้มีอาหารเพียงพอ ด้วยท่วงท่าที่สบายๆ ฝูงสุนัขป่าดูเหมือนว่าจะไม่จริงจังเกี่ยวกับการล่ามากนัก แต่ละตัวจะปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของการไล่ล่า พวกมันส่งผ่านสัญชาตญาณในการหาเหยื่อจากรุ่นสู่รุ่น และดูเหมือนว่ามันจะสนุกสนานกับการใช้ชีวิตแบบนี้ มีเพียงช่วงเวลาที่เหยื่อนั้นแสดงสัญญาณว่าเหนื่อยอ่อนเท่านั้น พวกมันจึงจะมีความจริงจังเกิดขึ้น จ่าฝูงเพศเมียนั้นคล่องแคล่วและมุ่งมั่น แต่น้องสาวคือเจ้าซินเดอเรลล่ากลับเป็นนักล่าที่ชำนาญงานอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าฝูงดรูอิดจะไม่มีปัญหาในการหาอาหาร แต่ความอดอยากนั้นไม่ได้เป็นภัยที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว
Right after release, the Turkey Peacock
ดักบอกว่าทันทีหลังจาก การปล่อย
had their territory in and around Lama Mountain.
ยอดเขาดรูอิดก็ได้กลาย มาเป็นอาณาเขตของ สุนัขป่าในบริเวณหุบเขาลาม่า
They rarely left. Abruptly, one time they did leave,
ทว่าครั้งหนึ่งพวกมันได้ละทิ้ง ลำห้วย
and they left up Cache Creek across the pass,
และก็เดินข้ามแนวกั้นออกไปจากเขต อุทยานซึ่งไม่ใช่พื้นที่อนุรักษ์
and they left the park, which isn't as protected an area,
ทำให้พวกมันต้องตกอยู่ในอันตรายอย่าง ใหญ่หลวง
put them in possible danger.
เพราะว่ามีหลาย คนด้านนอกที่เกลียด
There's a lot of people out there who
สุนัขป่าเข้ากระดูก ดำ
really hate wolves, and we're worried.
นอกพรมแดนของอุทยาน สุนัขป่าทุกตัวต่างก็ตกอยู่ในความเสี่ยงทั้งสิ้น ทว่าจ่าฝูงเพศผู้ตัวใหญ่จะกลายมาเป็นตัวที่ต้องเสียสละ หลายวันผ่านไปทีมนักวิจัยเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของพวกมัน จากนั้นก็ได้ยินเสียงที่ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นตระหนก เป็นสัญญาณที่บอกว่าสุนัขป่าตัวหนึ่งไม่เคลื่อนไหวมาเป็นเวลากว่า 5 ชั่วโมงแล้ว สุนัขป่าหมายเลข 38 ถูกสังหารด้วยกระสุนปืน บางทีอาจจะด้วยฝีมือของนักล่า หรืออาจจะเป็นชาวไร่
To lose the alpha male is a significant blow.
ดักบอกว่าการสูญเสียจ่าฝูงไปนั้นจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรง
The alpha male is dominant animal. It directs the pack, leads the pack, does a lot of the killing,
จ่าฝูงเพศ ผู้นั้นเป็นตัวที่มีอำนาจมากที่สุดในฝูง
and most importantly, is a breeder.
มันทำหน้าที่กำกับดูแล นำฝูงและทำการล่าเหยื่อเป็นส่วน
So here the alpha female
ใหญ่
provides a mate.
ที่ สำคัญคือหน้าที่ขยายพันธุ์
She'd have no way of reproducing that year.
ดังนั้นเมื่อจ่า ฝูงเพศเมียปราศจากคู่
And so it was a possibly fatal blow to the pack.
มันจึงไม่มีทางขยายพันธุ์ได้ในปีนี้ แล้วก็จะส่งผลกระทบที่ร้ายแรงต่อฝูงในที่สุด ในที่สุดฝูงดรูอิดที่เหลืออยู่ก็หาทางกลับคืนมาสู่อุทยานได้สำเร็จ เพียงเพื่อที่จะพบว่ามีผู้บุกรุกอยู่ในอาณาเขตของตัวเอง มันเป็นสุนัขป่าเพศผู้จากฝูงโรสคลีกที่อยู่ใกล้ๆ โดยมีจุดหมายที่จะค้นหาอาณาเขตของตัวเองรวมทั้งหาคู่ แต่มันกลับมายืนอยู่บนอาณาเขตที่แสนอันตราย สองครั้งก่อนสมาชิกในฝูงของมันถูกฆ่าขณะที่ก้าวล่วงเข้ามาในอาณาเขตของฝูงดรูอิด แต่บางอย่างบอกว่าฝูงดรูอิดนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงประสานในการบรรเลงดนตรีที่โหยหวนของฝูงดรูอิดนั้นขาดโน้ตเสียงต่ำที่สุดไป และช่วยยืนยันข้อกังขาของมันได้ เพราะไม่มีเสียงของจ่าฝูงเพศผู้มาร่วมในการกู่ร้องครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่ยากจะมีใครพบเห็น และไม่เคยได้รับการบันทึกลงในภาพยนตร์มาก่อน ในระหว่างเกมจับหนูที่กินเวลายาวนานถึง 6 ชั่วโมง ฝูงดรูอิดได้ทดสอบผู้มาใหม่
A wolf joining another pack really comes down to
ดักบอกว่าสุนัขป่าที่มารวม กับฝูงอื่นนั้น
life or death for that wolf.
เป็นโอกาสของความ เป็นและความตาย
If it works out,
ถ้า หากว่าสำเร็จเจ้าสัตว์ตัวนั้นก็จะได้ขยาย
that animal's going to breed maybe breed for many years.
พันธุ์ไปอีกนานหลาย ปี
If it doesn't, they're dead in instant.
แต่ถ้าหากว่าไม่สำเร็จมันก็จะตายทันที
And I got the impression
ดักรู้สึกว่า
that
มันขึ้นอยู่กับความสามารถของ
it was up to that wolf trying to join the pack.
เจ้าตัวนั้นเอง ที่พยายามจะ เข้าร่วมกับฝูงให้ได้
Which really tested his social skills.
มันเท่ากับเป็นการทดสอบทักษะของการเข้าสังคมอย่างแท้จริง
And it was just
และ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนั้น
hanging on a hair
ยังไม่มีใครทราบได้อย่างแน่นอน
about how it would come out.
And he stood there.
มันยืนอยู่ที่ นั่น
All the other wolves
ขณะที่ สุนัขป่าตัวอื่นมาล้อมรอบ
came to him. And he stood his ground.
และมันก็ยังยืนหยัดอยู่ในที่ของ มัน
First the alpha female, then the beta female.
สุนัขป่าตัวแรกที่เข้ามาคือจ่าฝูงเพศ เมีย
Watching it was almost as if like they were testing what he would do.
จากนั้นก็รองจ่าฝูง ดูราวกับว่าพวกมันกำลังทดสอบ ว่า
And he stood there,
เจ้าสุนัขป่า หลงฝูงจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
and he looked at him, and he wagged his tail.
มันยังคงยืนอยู่อย่างนั้น มองแล้วก็กระดิกหาง ด้วยลักษณะท่าทางแบบสุนัขป่า ข้อตกลงก็ได้เกิดขึ้น ฝูงดรูอิดได้จ่าฝูงตัวใหม่แล้ว ถึงเวลาสำหรับคำแนะนำให้ทั่วอาณาเขต และทุกๆตัวดูเหมือนว่าจะยินดีต้อนรับผู้มาใหม่อย่างเต็มใจ ขณะที่ฤดูหนาวค่อยๆคลืบคลานเข้ามาสู่หุบเขาลาม่า ดักและทีมงานก็ยังคงจับตามองฝูงสุนัขป่าอย่างใกล้ชิด คำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจของทีมงานก็คือ สมาชิกใหม่ของฝูงดรูอิดจะมีความสามารถในการล่าเหยื่อได้ดีเช่นเดียวกับตัวก่อนหรือไม่ ชีวิตของสุนัขป่าทั้งฝูงต้องขึ้นอยู่กับมัน
Wolves are
ดักบอกว่าสุนัขป่านั้นเป็นสัตว์ที่มีสายตาแหลมคม พวกมันจะจับตามองที่ฝูงกวางเอลค์
and they have a keen eye.
แล้วก็กวาดสายตาผ่านไปโดยรอบเพื่อมองหาตัวที่จะตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดาย
They are looking for something awry. And they kind of go around like
พวกมันจะ ปฏิบัติราวกับว่าไม่ได้ทำอะไร
they're watching every
แต่พวกมันกลับเฝ้ามองสัตว์ทุกตัวในฝูงนั้น
in that herd.
และเมื่อสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ พวกมันก็จะทำตัวประหนึ่งว่าเป็นนักบินรบที่เจาะจงเป้าหมาย
Target, and they know. You can see their whole
ลักษณะท่าทางของพวกมันจะเปลี่ยนไป
easy low.
จากการเหยาะย่างตามสบาย พวกมันก็จะเร่งฝีเท้าขึ้นเต็มกำลัง
I've seen situations where
ดักเคยเห็นสถานการณ์ที่กวางเอลซึ่งตกเป็นเป้าหมาย พยายามต่อสู้กับฝูงศัตรู แต่ก็กลับไม่เป็นผล
work.
สุนัขป่าได้จับตามองกวางเอลตัวนั้นไว้แล้ว
That elk,
และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกมันก็จะไม่ยอมผละไปง่ายๆ คืนนี้สมาชิกใหม่ของฝูงจะได้กินมื้อค่ำเช่นเดียวกับนักฉวยโอกาสอีก 1-2 ตัว สุนัขป่ามารุมที่ร่างของเหยื่ออย่างหิวโหย แต่ละตัวอาจจะกินเนื้อได้มากถึงคราวละ 9 กิโลกรัม หลังจากที่อิ่มเอมกับการกินเรียบร้อยแล้ว พวกมันก็จะแยกย้ายกันไปหาที่พักเพื่อให้ร่างกายย่อยอาหารในที่ที่พวกมันยังคงเฝ้ามองเหยื่อเห็น สุนัขป่าไคโยตี้สัมผัสได้ว่าจ่าฝูงตัวใหม่นั้นค่อนข้างใจเย็นเมื่อท้องอิ่ม แต่สุนัขอื่นๆในฝูงกลับรู้สึกโมโหและคิดจะฆ่าเจ้าไคโยตี้ จ่าฝูงเพศเมียที่แม้ว่าจะอิ่มและมีเลือดเปรอะเปื้อนตามเนื้อตัว จะไม่มีทางยอมให้ไคโยตี้แม้สักตัวหนึ่งมาแสวงประโยชน์จากร่างของเหยื่อของพวกมัน ไคโยตี้เองก็ไม่อาจจะ แต่เมื่อท้องอิ่มในที่สุดฝูงดรูอิดก็กลับล่าถอยไป ฝูงเหยี่ยวมาจิกกินที่ร่างซึ่งไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป แต่พวกมันกลับไม่ใช่สัตว์ประเภทสุดท้ายที่มาฉวยโอกาสจากร่างของเหยื่อ นักชีววิทยาเองก็มีบางอย่างที่จะต้องพิสูจน์จากซากของกวางเอลที่หลงเหลืออยู่
Scapula laying right here in the snow.
สุนัขป่ามีผลกระทบอย่างไรต่อสัตว์ประเภทอื่นในเยลโลสโตน การชันสูตรในที่เกิดเหตุจะ ให้เบาะแสที่ล้ำค่าบางอย่าง
Check marrow on that femur. Don't find a femur. One of the things we're trying to learn about
ดักบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ พวกเขาพยายาม
is what kind of
จะเรียนรู้ก็คือ
elk wolves are killing.
สุนัขป่านั้นเลือกที่จะ
Are wolves killing elk at random, or are they very, very selective?
ฆ่ากวางเอลแบบ ใด พวกมันจะสุ่มเอาห
What
รือว่าเลือกแบบเฉพาะเจาะจง
Jawbone?
เขาบอกว่าสุนัขป่านั้นไม่ ได้ล่าเหยื่อตัวใดก็ได้ที่ต้องการ
Wolves are not any animal they want. There are certain things that make
มีบางอย่างที่ ทำให้เป้าหมายนั้นน่าจะตกเป็นเหยื่อต่อการล่าเป็นพิเศษ
vulnerable to wolf predation. She's probably 15 plus years old at least.
ฟันที่ผุกร่อนทำให้ดักรู้ถึงอายุของกวางเอลตัวนี้ แต่การพิสูจน์ไขกระดูกจะช่วยทำให้ได้ข้อพิสูจน์ที่หนักแน่นยิ่งขึ้น
Yeah, it should look like a
เขาบอกว่ากวางเอลที่ตกเป็นเหยื่อนั้นมีอายุประมาณ 15 ปีหรือมากกว่านั้น
better. Spices.
และไขกระดูกก็อยู่ในสภาพที่ไม่ดี
This elk is old,
นัก
very old, probably 15 years or older,
ดังนั้นกวางตัวนี้ จึงมีเพียง แต่มีชีวิตอยู่ไปวันๆ
and the marrow on it is in very poor condition.
และสุนัขป่าเองก็รู้ถึงจุด
So this animal is barely hanging on.
นั้น ทำให้พวกมันโจมตีแล้วก็ประสบความสำเร็จ
Spotted that. And that's probably why they attacked her and were successful.
Doxzilla สารคดีอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ เสียงพากย์ไทย สตรีมมิ่งสารคดี Doxzilla ก่อนใคร ลงทะเบียนที่ doxzilla.com